Hello, good morning everyone. สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน Today I will learn Unit 7เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 หรือ topic ของมันก็คือ at the toy shop. Toy T O Y แปลว่าอะไรคะ What does it mean? แปลว่าของเล่นใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะอีกคำหนึ่งค่ะ shop S H O P shop. What does it mean? แปลว่าอะไรคะ ร้านค้าถูกไหมคะ At the toy shop เรารวมกันแล้วก็คือ เกี่ยวกับร้านค้าขายของเล่นนั่นเองเกี่ยวกับณที่ร้านค้าขายของเล่น ต่อมาค่ะ เราก็เรียนรู้กันไปแล้วเนาะเกี่ยวกับคำศัพท์ แล้วก็ประโยคถามตอบมี conversation ให้นักเรียนได้ลองบทบาทสมมุติ คราวนี้เราก็ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่ 3 นะคะ ที่เราจะมาทบทวนเกี่ยวกับ vocabulary คือคำศัพท์ แล้วก็คำถามการถาม ถามตอบว่าการถามราคา การตอบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับราคานั่นเองคือ price นั่นเองค่ะ มาที่ vocabulary กันก่อนดีกว่าค่ะ 3 คำแรกค่ะ Listen and repeat after me ให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วก็พูดตามคุณครูด้วยนะคะ พยายามพูดตามแล้วก็พยายามสะกดไปด้วยนะคะ มาค่ะ เริ่มกันเลย The first, a scooter. A scooter. Repeat after me. A scooter. Good. Spell this word. Spell คือการสะกดถูกไหมคะ สะกดค่ะ A S C O O T E R. A scooter แปลว่ารถสกูตเตอร์นั่นเอง ต่อมาค่ะ Next, number two, a canyon. A canyon. Repeat after me. A canyon. Good. It mean สีเทียนนะเก่งมากค่ะ บางคนก็พอจำได้แล้วใช่ไหมคะศัพท์บางตัว คราวนี้มาสะกดกันค่ะ Spell this word. A C R A Y O N S. A crayon คือสีเทียน ต่อมา number three, a dollhouse. A dollhouse. What does it mean? บ้านตุ๊กตาใช่ไหมคะ Repeat after me one more time. A dollhouse. Very good. เก่งมากออกเสียงกันเริ่มเก่งแล้ว บางคนออกเสียงได้ บางคนก็ยังออกเสียงไม่ได้ก็พยายามกันหน่อยนะคะนักเรียน มาค่ะ เรามาสะกดกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สะกดค่ะ Spell A D O L L H O U S E อ่านว่า a dollhouse ก็คือบ้านตุ๊กตานั่นเอง ต่อมาค่ะ Next, number four, a playing cards. A playing cards. It mean การ์ดเกมอ่ะที่เรารู้จักกันก็คือ Uno ถูกไหมคะ Repeat after me one more time. A playing cards. พูดตามครูครั้งหนึ่งค่ะ เอาใหม่ค่ะ One more time.
โอ้ออกเสียงเก่งมาก Playing cards นะคะ ก็คือการ์ดเกมหรือที่เรารู้กันก็คือ Uno ใช่ไหมคะ ที่ครูยกตัวอย่างมาเนาะที่เรารู้จักกันคือ Uno เลยตอนนี้อ่ะเรามาสะกดกันอีกรอบนึงค่ะ Spelled A P L A Y I N G C A R D S อ่านว่า a playing card ต่อมา number 5 a rocking horse a rocking horse is mean ม้าโยก เออ มันคือม้าโยกนั่นเอง Repeat after me a rocking horse a rocking horse เก่งมากค่ะ มาสะกดกันค่ะ Spell A R O C K I N G H O R S E อ่านว่า a rocking horse ก็คือม้าโยกนั่นเอง Next number 6 เออต่อข้อ 6 แล้วค่ะ A stickers a stickers it mean sticker Repeat after me a stickers เก่งมาก Spell ค่ะ A S T I C K E R S อ่านว่า a sticker คือสติกเกอร์นั่นเอง Next number 7 a robot a robot it mean หุ่นยนต์ เก่ง เก่งมาก คำนี้คุ้นเคยกันใช่ไหมคะ มา พูดอีกครั้งหนึ่งค่ะ Repeat after me a robot Spelled A R O B O T a robot หุ่นยนต์เรามา number 8 a marbles a marbles it mean ลูกแก้ว เออ เก่งมาก Repeat after me a marbles Good. Spell A M A R B L E S อ่านว่า a marbles ต่อมา number 9 number 9 a spaceship a spaceship is mean ยานอวกาศ ยานอวกาศคราวนี้เราสะกดกันค่ะ เราพูดกันก่อนครั้งหนึ่ง Repeat after me a spaceship Spell A S P A C E S H I P อ่านว่า a spaceship ก็คือยานอวกาศหรือว่าจรวดนั่นเอง ต่อมา number 10 next number 10 a toy soldiers a toy soldiers is mean ทหารของเล่น เออ Repeat after me a toy soldiers Spell A T O Y S O L D I E R S a toy soldier ทหารของเล่น ต่อมาค่ะ next number 11 ข้อที่ 11 แล้ว ใกล้จะข้อ 12 ค่ะ ข้อ 11 คือ a hand spinner a hand spinner Repeat after me a hand spinner Yes Spell this word A H A N D S P I N N E R อ่านว่า a hand spinner it mean spinner นั่นเอง ต่อมา the last number 12 12 a soft toy a soft toy it mean ของเล่นนิ่มๆ หรือว่าตุ๊กตาก็ได้ค่ะ ที่นักเรียนพอจะพอเข้าใจก็คือตุ๊กตาที่มันนิ่มๆ ใช่ไหมคะ Repeat after me a soft toy Spell A S O F T T O Y a soft toy แปลว่าของเล่นนิ่มๆ คราวนี้จากเพื่อนๆนะคะที่ได้เรียน onsite กันไปใช่ไหมคะนักเรียนที่ได้เรียน onsite นักเรียนก็จะได้ทำใบงานนี้ใช่ไหมคะ ส่วนนักเรียนที่เพิ่งจะเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะนักเรียนที่กำลังเรียนออนไลน์อยู่เนี่ยก็ดูไปพร้อมๆกันนะคะก็ครูก็จะมาเฉลยให้ดู อันนี้คือใบงาน worksheet นะคะ Write the toys in the shop ก็คือนักเรียนเนี่ยเขียนของเล่นที่มีอยู่ในร้านค่ะ อย่างเช่น ที่ครูเฉลยไปคืออะไรคะ hand spinner ใช่ไหมคะ นักเรียนที่เรียน onsite hand spinner ครูในร้านค้าเนี่ยมีกี่อันคะ มี 3 อัน ครูก็เขียนไปว่าเลข 3 ใช่ไหมคะ three hand spinner แล้วก็เติม s เออ อ่ะ อีกอันนึงค่ะ คือจรวดค่ะ ก็มีกี่อัน 1 อันใช่ไหมคะ ก็เป็น one spaceship อ่ะ บางคนสงสัยใช่ไหมคะ ครูคะทำไมอันแรกมี s ทำไมอันที่ 2 ไม่มี s คืออันแรกเนี่ยมันมีมากกว่า 1 อันถูกไหมคะ มีมากกว่า 1 อันแล้วก็ใส่ s ส่วนอันไหนที่มีแค่อันเดียวเลยเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปใส่ s ให้เขานะคะ เพราะที่ใส่ s เนี่ยเพราะมันมีมากกว่า 1 อันนั่นเอง ต่อมาข้อที่ 3 ค่ะ two playing cards เห็นไหมคะ ก็คืออันเนี้ยการ์ดเกมเนี่ยมีทั้งหมด 2 อันนั่นเอง เราก็เติม s ข้างหลังไป ต่อมาค่ะ next six toy soldiers มีทหารของเล่นทั้งหมด 6 อันแน่ ต่อมา number 5 four soft toys มีของเล่นนิ่มๆ 4 ตัวใช่ไหมคะ ต่อมา number 6 two robots two robots number 7 two rocking horse มีม้าโยกทั้งสองตัว ก็เติม s ใช่ไหมคะ ต่อมา the last three scooters three scooters มีสกูตเตอร์ทั้งหมด 3 คัน จากที่นักเรียนเห็นคำตอบนะคะ นักเรียนเนี่ยก็จะเห็นใช่ไหมคะว่าข้างหลังคำเนี่ยจะมีการเติม s ตรงที่ ของเล่นนั้นน่ะมีมากกว่า 1 ส่วนที่มีอันเดียวก็คือจรวดใช่ไหมคะ ไม่มี s ข้างหลังเนาะ ส่วนอันที่เหลือเนี่ยมี s หมดเลยก็คือมันมีมากกว่า 1 อันนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการทบทวนเกี่ยวกับ price นั่นเอง price คือการบอกราคาถูกไหมคะ อันแรก การบอกราคา บ้านเราสกุลเงินก็คือบาทถูกไหมคะ สกุลเงินของไทยคือบาท เวลาเราจะพูดว่า 10 บาท 20 บาท 30 บาทเนี่ย เราจะพูดว่าอะไรในภาษาอังกฤษมาดูกันค่ะ 10 บาท ภาษาอังกฤษก็พูดว่า 10 แล้วก็เติมคำว่าบาทลงไป B A T H บาท 10 บาท 20 30 40 50 60 70 80 90 100 100 ก็คือ 100 บาท พออีกอันนึง 1000 ก็คือ 1,000 บาท หน้านี้นักเรียนก็จดลงไปในสมุดกันแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมจดลงไปกันด้วยนะ อ่ะ เพื่อจะเป็นการคลี่คลาย ให้นักเรียนแบบไม่งงมากค่ะ คือ 100 เนี่ย 100 ตรงคำว่า 1 นะคะ ONE 1 1 เนี่ย สามารถเปลี่ยนเลขได้นะคะ ตั้งแต่ 1 ถึงเลข 9 เนี่ย จะเป็น 600 600 บาท 700 700 บาท หรือจะเป็นนี่ตรงหน้าคำว่า thousand ที่ 1,000 บาทเนี่ย ตรงคำว่า one เนี่ย นักเรียนก็เปลี่ยนเลขได้เลยนะคะ จาก 1 ถึง 9 นักเรียนเปลี่ยนได้เลย เช่น 2000 ก็คือ 2,000 2,000 บาท เออ เก่งมากค่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็น conversation บทสนทนาให้นักเรียนเนี่ยได้ลองดูเป็นตัวอย่างนะคะ ดูผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงเขาถามว่าอะไรคะ The girl asked the girl ถามว่าอะไรคะ How much is the dollhouse? How much ก็คือถามราคาถูกไหมคะ ถามว่า dollhouse ก็คือบ้านตุ๊กตาเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ แม่ค้าตอบว่าอะไรคะ It's 850 บาท It's 850 บาท มันราคา 850 บาทนั่นเอง เออ 800 100 คือ 100 ถูกไหมครับ 8 ก็คือ 800 50 ก็คือ 50 บาท 850 บาทนั่นเอง ต่อมาค่ะ ดูตัวอย่างอันที่ 2 ค่ะ conversation อันที่ 2 ผู้ชายค่ะถาม How much are the toy soldiers? How much are the toy soldiers? รูปนี้ใช้ are รูปเมื่อกี้ใช้ is ใช้ are เพราะว่ามันมีมากกว่า 1 นั่นเองค่ะ เห็นไหมมีทั้งหมด 4 ตัวแน่พ่อค้าตอบว่าอะไรคะ They are 270 บาท พวกมันเนี่ยราคา 270 บาทนั่นเอง เออ เห็นไหม เป็นการถามตอบ อ่ะ นี้นะคะนักเรียนเห็นไหม How much is หรือว่า are เนี่ย แล้วก็ตามด้วย the แล้วก็สิ่งของก็คือของเล่นของนักเรียนเนี่ยต่างๆเนี่ย ก็เป็นการถามว่าของเล่นเนี่ยราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ คนตอบก็ต้องตอบว่า is ราคาหรือว่า they are จุดๆบาทนั่นเอง ถ้าถาม is ก็ต้องตอบ is ถูกไหมคะ ถาม are ก็ต้องตอบ they are นั่นเอง มันราคาหรือว่าพวกมันราคาเท่าไหร่เท่านี้เท่านี้ อย่างเช่นค่ะ ครูจะถามว่าสติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์มีหลายอันไหมคะ มีหลายอัน เห็นไหมมีตั้ง 3 อัน ครูก็ต้องใช้คำว่า are ถูกไหมคะ How much are the sticker sticker เนี่ยมันราคาเท่าไหร่ คนตอบต้องตอบ is หรือว่า they are คะ ต้องตอบ they are ถูกไหมคะ They are กี่บาทคะ 60 บาท มันราคา 60 บาท เออ อันนี้มันมีหลายอันเราก็ต้องใช้คำว่า are ถูกไหมคะ นี่ นี่ค่ะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ ก็ขยายมาว่า is am are เนี่ย แปลว่าเป็นอยู่คือ is ใช้กับสิ่งของสิ่งเดียวหรือมีหนึ่งอย่าง ส่วน are เนี่ยใช้กับสิ่งของหลายอย่างหรือว่าที่มันมีมากกว่า2อย่างนั่นเอง ซึ่งจำง่ายๆ is am are เนี่ยหนึ่งคนหรือหนึ่งคนหนึ่งอย่างใช้ is หลายคนใช้ are ส่วน I ใช้กับ am นั่นเอง ซึ่ง I เนี่ยต้องอยู่คู่กับ am am เนี่ยต้องอยู่คู่กับ I I อยู่คู่กับ am เออ อย่าจำสับสนนะหนึ่งคนใช้ is หลายคนใช้ are ส่วน I ใช้ am แค่นั้นจบเลยค่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นเพลงนะคะ นักเรียน อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น my favorite toys ก็คือของเล่นแบบของเล่นสุดโปรดของฉัน This is my scooter นี่คือสกูตเตอร์ของฉัน all covered with stickers ที่มันเต็มไปด้วยแบบการติดสติกเกอร์นั่นเอง My bring color canyons my freaking hand spinner ก็คือ และฉันเนี่ยก็ได้ซื้อสีเทียนแล้วก็ hand spinner คือเครื่องหมุนๆใช่ไหมคะ spinner นั่นเอง I will play all day and I will make lots of night ก็คือฉันเนี่ยเล่นมันทั้งวันเลย แล้วก็ฉันเนี่ยไม่เคยเบื่อเลย มันทำให้ฉันเนี่ยไม่ดูแบบมันทำให้ฉันเนี่ยไม่เบื่อหน่ายทำให้ฉันแบบดูมีชีวิตชีวาขึ้นใช่ไหมคะ These are a few of my favorite toys ก็คือเนี่ย พวกนี้ก็คือของเล่นเล็กๆน้อยๆที่แบบของเล่นสุดโปรดของฉัน These are my marbles. These are my marbles ก็คือนี่ก็เป็นลูกแก้ว and this is my spaceship และนี่ก็คือจรวดของฉัน My flying toy soldier and flying inside it มันเนี่ยก็ต่อสู้กับทหารใช่ไหมคะ ทหารของเล่นแล้วก็บินไปข้างนอกด้วย มันก็ได้บินไปข้างนอกรอบๆ And I'm on my rocking horse and I will enjoy ก็คือฉันเนี่ยและฉันเนี่ยก็ได้เล่นแบบนั่งเล่นบนม้าโยก I will enjoy คือฉันแบบ enjoy กับมันมาก คือฉันสนุกกับมันมาก These are a few of my favorite toys นี่ก็คือของเล่นเล็กๆน้อยๆแบบสุดโปรดของฉันนั่นเอง ของเล่นนักเรียนมีของเล่นอะไรโปรดๆกันบ้างคะ สุดโปรดเลย My favorite toy is อย่างเช่นสำหรับครูนะคะ My favorite toy is a soft toy ก็คือของโปรดของเล่นสุดโปรดของครูนะก็คือตุ๊กตานิ่มๆนั่นเอง ซึ่งครูชอบมากชอบเอาไว้กอดใช่ไหมคะแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเนาะ ต่อมาค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการ ask and answer question about toy and price ก็จะเป็นการถามตอบเกี่ยวกับราคานั่นเอง ซึ่งอันนี้เราเรียนออนไลน์ ไม่เป็นไรค่ะอันนี้เราก็ข้ามกันไปก่อน ค่อยมาเจอกันในคาบ onsite เนาะ มา นี่เดี๋ยวครูจะอ่านเนื้อเรื่องนะคะ ให้นักเรียนได้ฟัง แล้วก็เดี๋ยวจะแปลไปด้วย Ben birthday present ก็คือของขวัญวันเกิดของใครคะ ของเบนนั่นเอง We are going to the toy shop. It's our friend Ben birthday. We are going to buy him a present. A present ก็คือพวกเราเนี่ยกำลังที่จะไปร้านขายของเล่นนั่นเอง พวกเพื่อนของเบนเนี่ยก็จะเอาของเล่นเนี้ยไปให้เบนในวันเกิดเขา พวกเราจะไปซื้อของเล่นให้กับเขานั่นเอง Next, let's get him this scooter. How much is it? Oh, it's 950 baht. That's too much. Let's get him this scooter คือมาดูสกูตเตอร์ให้เขาหน่อย ราคาเท่าไหร่คะ แบบโอ้มันราคาตั้ง 950 บาทแน่ That's too much ก็คือโอ้ยมันแพงจังเลย มันแพงเกินไป อ่ะ ต่อมาเขาเปลี่ยนมั่ง เปลี่ยนไปดูอย่างอื่น How about some cannons? How much are they? They are only 180 baht. I'm not sure. How about some cannon คือฉันแล้วสีพวกนี้ราคาเท่าไหร่ล่ะคะ และสีพวกนี้ล่ะมันราคาเท่าไหร่ เออ มาพวกมันเนี่ยก็ราคา 180 บาท ผู้หญิงก็ งั้นยังดีกว่าค่ะ ก็แบบ ฉันยังไม่แน่ใจว่าจะซื้อดีไหมอะไรประมาณนี้ I'm not sure ต่อมาค่ะ What about this spaceship? Cool. How much is it?
It's 460 บาท โอเค Let's get it. พอถามเกี่ยวกับจรวดเนี่ยจรวดแล้วจรวดเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ คนขายก็บอกทั้งจรวดเนี่ย460 บาทครับ ผู้หญิงก็อุ้ยเอาเลยค่ะ เอาอันนี้อันนึงเป็นไงจรวดเหมาะกับผู้ชายใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ Happy birthday Ben. ว้าว A spaceship, thanks. ก็เบนก็เพื่อนเพื่อนเนี่ยก็ไปเซอร์ไพรส์เบนใช่ไหมคะแบบสุขสันต์วันเกิดนะเบน เบนก็แบบตกใจมากเลย ว้าวหูอันนี้มัน ยานอวกาศนี่ขอบคุณนะ แบบเหมือนเขาก็อยากได้มานานใช่ไหมคะ เออ อันนี้ก็คือเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการไปซื้อของเล่นนั่นเอง ในเนื่องในวันเกิดของใครคะ ของเบนนั่นเอง เออ เก่งมากค่ะ คราวนี้ อันนี้ก็เป็นคำศัพท์ทั้งหมดนะคะที่เราเรียนกันไป ซึ่งมีทั้งหมด 12 คำศัพท์ก็คือ 12 word 12 vocabulary ก็คือมีทั้งหมด 12 คำศัพท์นั่นเอง ให้นักเรียนจำกันด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น My Smart Grammar ที่ทำไมถึงต้องใช้ is ทำไมถึงต้องใช้ are ถูกไหมคะ นี่มันจะมีถาม is ก็ต้องตอบ how much is the จุดจุด toy ตอบก็ต้องตอบว่า it is price ก็คือราคามันราคาเท่าไหร่ ถาม how much are they ก็ต้องตอบ they are ในสไลด์นี้ครูตกตัว y ไปตัวหนึ่งนะคะ ขอประทานโทษด้วยนะคะนักเรียน ตกตัว y ไปตัวหนึ่งอ่ะถาม are they ก็ต้องตอบ they are ถูกไหมคะ ถาม is ก็ต้องตอบ is ถาม they are ถาม are they ก็ต้องตอบ they are เออ คราวนี้ค่ะ homework ของเราค่ะนักเรียน การบ้านค่ะ หน้า 124 และก็ 125 open your book, open your workbook ให้นักเรียนเปิดไปที่หนังสือ workbook นะคะ ถูกไหมคะ หนังสือ workbook เออ เปิดไปที่ 124 นะคะ 125 topic ของเรานะคะก็คือ read and complete the question and answer ให้นักเรียนอ่านค่ะ อ่านประโยคนะคะ แล้วก็เติมประโยคคำถามแล้วก็คำตอบเนี่ยให้มันสมบูรณ์ อย่างเช่นค่ะ ข้อแรกใช่ไหมคะถ้าเขามีคำถามมาให้เราแล้วว่า how much is the doll house? How much is the doll house? ก็คือบ้านตุ๊กตาเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ นักเรียนก็ตอบว่าอะไรคะ บ้านตุ๊กตาทั้งหมดมันราคาเท่าไหร่ 840 นักเรียนต้องตอบว่าอะไรคะ It's 800 and fif ไหม and 40 บาท เออ ทั้งมันราคา 840 บาทนั่นเอง นักเรียนเห็นช่องว่างอันไหนที่มัน อ่ะ ถ้าเป็นคำถามใช่ไหมคะ เขาก็ต้องถามเกี่ยวกับสินค้าใช่ไหม กรอบบนก็ต้องถามเกี่ยวกับนี่ อย่างอันนี้คือกรอบอันแรกเนี่ย อันแรกเนี้ยก็คือเกี่ยวกับคำถาม ส่วนกรอบอันที่สองก็ต้องตอบเป็นราคามานะคะ แล้วก็เอามาให้ครูตรวจในคาบเรียนนะคะ นักเรียน ต่อมายังไม่หมดค่ะ การบ้านเรามีอีกค่ะ นักเรียน การบ้าน homework เปิดไปที่หน้า 129 ค่ะ Topic ของมันนะคะ Read and write how much the toys cost on the price tag ให้นักเรียนเนี่ยอ่านนะคะแล้วอ่านแล้วก็เติมคำตอบว่าราคาของเล่นที่อยู่บนป้ายเนี่ยมันเท่าไหร่ อย่างเช่นข้อ 1 ค่ะครูเฉลยมาให้แล้วว่า robot the robot is นักเรียนก็ไปดูซิว่า robot อยู่ไหนคะ robot อยู่ไหน อยู่นี่ค่ะ อยู่ตัวเดียวเลย The robot is 380 บาท ก็คือ robot เนี่ยมันราคา 380 บาท ให้นักเรียนตอบเป็นตัวเขียนมาอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องตอบมาเป็นตัวเลขนะ ถ้าเป็นตัวเลขไม่เอานะคะ ตัวเลขง่ายไป เพราะว่ามันมีตัวเลขมาให้อยู่แล้ว นักเรียนก็แค่ลอกมาเขียนใช่ไหม แต่คุณครูเนี่ยอยากให้นักเรียนนะคะ ได้เขียนเป็นตัวภาษาอังกฤษอย่างนี้ค่ะ 380 บาทแบบนี้นะคะ ให้เขียนเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คาบนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะนักเรียน ให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจทำการบ้านแล้วก็ตั้งใจดูเนื้อหาดีๆนะคะ ก็จบคาบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน บ๊ายบาย See you next time. See you next week. Bye bye.